สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่ทำนายดวงเป็นประจำทุกๆคลิปเลยนะคะถ้าท่านใดอยากฟังคำทำนายเลยสามารถกด skip ข้ามไปนาทีที่กิ่งฟ้าเขียนเอาไว้ด้านล่างหรือใต้ description จะมี time stamp ที่สามารถคลิกได้เลยนะคะแต่กิ่งฟ้ามีความจำเป็นจะต้องเกริ่นก่อนอย่างเช่นเดิมก่อนที่จะเริ่มคลิปนะคะก็คลิปวันนี้นะคะจะเป็นดวงรายเดือนนะคะสำหรับสิบสองราศีนะคะกิ่งฟ้าก็จะแบ่งแยกแต่ละราศีให้อย่างเช่นเดิมเลยนะคะเป็นดวงรายเดือนประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะคะก็เป็น general reading ทำนายโดยภาพรวมนะคะไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติแต่ดูตรงนี้เป็น guideline เป็นแนวทางเป็นกำลังใจแล้วก็ถ้าไพ่ต้องการที่จะเตือนอะไรกิ่งฟ้าก็จะทำนายตามนั้นนะคะฉะนั้นดูอย่างมีสตินะคะเพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะสำหรับท่านใดที่อยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของกิ่งฟ้านะคะกิ่งฟ้าไม่สามารถปรับตัวเองได้นะคะเพราะว่ากิ่งฟ้าเป็นธรรมชาติแบบนี้นะคะคือทำนายแบบนี้เป็นเอกลักษณ์ของกิ่งฟ้ามาหลายปีในการทำนายดวงอยู่แล้วนะคะถ้าท่านใดโอเคกับ normal speed แบบนี้ก็คือไม่ต้องปรับความเร็วความช้าใดๆทั้งสิ้นนะคะให้ฟังต่อเนื่องได้เลยแต่ถ้าท่านใดอยากปรับมันจะมีฟันเฟืองด้านขวาบนของคุณนะคะเรียกว่า playback speed หรือปุ่มปรับความเร็วความช้าสามารถปรับปรับเร็วขึ้นหรือช้าลงได้หมดเลยแล้วแต่เราเลยนะคะตามใจชอบของแต่ละบุคคลกันเลยนะคะอ่ะโอเคเพื่อไม่การเสียเวลานะคะเราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปการทำนายดวงของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะเรามาดูดวงประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ สองพันยี่สิบห้า กันเลยดีกว่าทำนายจากไพ่พิเนตแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมนะคะราศีตุลค่ะ Innocence Fulfillment King of Wands Seven of Pentacles Four of Cups Nine of Wands Three of Swords Five of Pentacles Ten of Pentacles Three of Pentacles Knight of Pentacles Knight of Swords Seven of Swords and the last one ใบสุดท้ายนะคะจะเป็น Seven of Wands โอเคพลังงานโดยภาพรวมนะคะราศีตุลนะคะอันนี้กิ่งฟ้าขอเตือนก่อนละกันการใช้คำพูดการสื่อสารการเจรจาช่วงนี้ต้องระวังเป็นพิเศษเท่านั้นเองนะคะคือไม่ใช่ว่าต้องกลัวนะแต่ให้เรามาระวัง ให้คิดก่อนพูด คิดก่อนพูดพิมพ์แชทโพสต์คุยอะไรเงี้ย การสื่อสารทุกชนิดแค่เรามาระวัง จะได้ไม่เกิดปัญหาตามมา แต่ถ้าเราระวังก็ไม่เกิดปัญหาค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้กิ่งฟ้าจะบอกว่าคุณอาจจะมีสิ่งหลากหลายที่ต้องทำ บางคนอาจจะแบบว่าประหนึ่งงานราษฎร์งานหลวงฉันต้องจัดการหมดเลย หรือว่ามีเรื่องส่วนตัวที่ต้องจัดการ เรื่องการทำงาน เรื่องเรียน เรื่องเรื่องเอ่อการทำเงินที่เราอาจจะต้องจัดการเยอะเหมือนกัน คือมันเหมือนกับว่าพลังงานมันขึ้นว่าทำอะไรหลากหลายอย่าง multitasking สุดๆเลยนะคะ แต่ทุกอย่างเนี่ยคุณโชคดีคือคุณมีคน support บางคนอาจจะเจอลูกน้องเจอเจ้านาย เจอคนร่วมงาน หรือว่าเจอครอบครัว หรือเจอคนต่างๆ หรือเพื่อนฝูง หรือกัลยาณมิตรที่ดี คอยสนับสนุน คอยให้กำลังใจ หรือคอยช่วยเหลือคุณนะคะ มีคน support ค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะ ฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยถ้ามันมีอุปสรรคมีปัญหาอะไรเราแก้ไขไม่ได้ มันมีคนช่วยเหลือค่ะ แต่จริงๆสุดท้ายแล้วบางทีอาจจะเป็นคุณเองที่แก้ไขด้วยตัวของคุณเองได้ด้วยด้วยสติและปัญญาของคุณเองนั่นแหละนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ คุณเองอะค่ะ บางคนถ้ามีเกณฑ์ที่จะไปต่างประเทศ หรือว่ามีเกณฑ์ที่จะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับพวกสื่อออนไลน์สื่อโซเชียลเยอะหน่อยจะยิ่งดีนะคะ หรือว่าใครที่ทำงานบริษัทข้ามชาติอยู่แล้วก็โอเคมากๆเลยนะคะ แต่ช่วงนี้คุณเองอาจจะรู้สึกแบบว่า burnout รู้สึกเบื่อบ้างในบางครั้ง ฉะนั้นหาไปหากิจกรรมใหม่ๆทำ หรือว่าอาจจะหาบางคนอาจจะบอกอยากหางานใหม่ก็เป็นสิทธิ์ของคุณ ถ้าเราพร้อมก็ลองหาดูก็ได้ หรือว่าทำอะไรใหม่ๆ หรืออาจจะแบบว่าหารายได้เสริมอีกด้านหนึ่งก็เป็นได้เหมือนกันนะคะ คือไพ่มันขึ้นลักษณะคำว่าทำอะไรโดยที่เราแบบไม่ให้เบื่อ หรือว่าสิ่งที่เราชอบอะค่ะมันจะทำได้นานมากขึ้นนะคะ แต่ดวงของคุณเนี่ยกิ่งฟ้ามองว่ามันมีความมั่นคงนะคะ มันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในบางเรื่องในชีวิตของคุณในช่วงนี้ หรือว่ามันอาจจะแปลว่ามันมีเหตุที่เราอาจจะต้องใช้ตังออกไปบ้าง เพื่อปรับเปลี่ยนแก้ไขอะไรบางอย่างนะคะ หรือแม้กระทั่งแบบเสริมสวยเสริมหล่อทำหัตถการศัลยกรรมเป็นได้หมด แต่บางคนอาจจะบอกว่ามีการ renovate บ้าน หรือว่าซ่อมแซมนู่นซ่อมแซมนี่ที่มันเสียหรือพัง หรืออาจจะมีการซื้อเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ใหม่ๆนะคะ เข้ามาอะไรที่มันเป็นประโยชน์เหมือนช่วงนี้คุณจะใช้เงินไปกับตรงจุดนั้นเยอะเหมือนกันแต่กิ่งฟ้ากลับมองว่ามันเหมือนเป็นเพื่อการเปลี่ยนแปลงเป็นเป็นผลประโยชน์ที่ดีที่จะตามมาในอนาคตนั่นแหละ ก็คือเหมือนเสียเงินเพื่อสิ่งที่จำเป็น หรือมีการลงทุนอะไรบางอย่างเพื่อรอผลกำไรตามมาในอนาคตนั่นเองนะคะแต่ไพ่กลับขึ้นโอเคนะ ถือว่าใช้ได้นะคะ แต่ช่วงนี้แค่เรามาระวังเรื่องอารมณ์ของคุณมันจะค่อนข้างหลากหลายอย่างเหมือนกันหลากหลากหลายอารมณ์ที่จะเข้ามานะคะ แต่ถ้าเรามีสมาธิมีสติกิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณควบคุมได้แน่นอนนะคะะพยายามอย่าให้จิตฟุ้งซ่านมันอาจจะพูดง่ายทำยากกิ่งฟ้าเข้าใจ แต่กิ่งฟ้ามองว่าไม่มีใครแก้ไขได้นอกจากตัวคุณเอง คุณเองจะต้องตั้งสติให้มากเท่านั้นเอง นั่งสมาธิบ้างก็ดี มันจะช่วยเหลือได้อีกทางหนึ่งนะคะ โอเค เรามาดูเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง Six of Wands The Magician The Wheel of Fortune Justice งานของคุณดีมากนะคะ ดีมากๆ มีโอกาสได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการทำงาน คุณมีความสามารถมีศักยภาพ อาจจะโดนเดินโดนดึงตัวไปทำงาน หรืออาจจะมีงานเพิ่มพูนเข้ามานะคะ แต่บางคนอาจจะได้เงินเพิ่มเข้ามา บางคนยิ่งงานเยอะยิ่งได้เงินเยอะ บางคนอาจจะแปลว่าได้รับการตอบรับในเรื่องการทำงานดีมากๆ ได้รับการชื่นชม การชื่นชอบ แล้วก็คุณทำยังไงได้แบบนั้น คือถ้าที่ผ่านมาเราขยันหมั่นเพียรเราเต็มที่มากๆ ผลที่ได้มาคืออะไรคะสำเร็จได้รับการชื่นชม แล้วก็ราบรื่นราบเรียบแต่ถ้าที่ผ่านมาเราขี้เกียจก็เป็นไปตามนั้นนะทำอย่างไรได้แบบนั้นนะคะ หรือที่ผ่านมาคนไม่เห็นศักยภาพ หรือไม่เห็นคุณค่าในการทำงานของเรา ตอนนี้แหละจะมีคนเห็นคุณค่าและก็ศักยภาพของเราในการทำงานมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่หนึ่งอย่างที่กิ่งฟ้าเตือนเป็นประจำอย่าทำอะไรผิดศีลธรรม อย่าใช้อารมณ์ในการดำเนินชีวิตไม่นั้นดวงที่กำลังขึ้นในเรื่องการทำงานโดนฉุดลงทันทีต้องระวังนะคะ แต่มันก็อาจจะแปลได้เหมือนกันว่ามันมีบททดสอบ ในเรื่องคนเข้ามาอยู่บ้างนะคะ ฉะนั้นอย่าให้ใครมาฉุดเราได้ อย่าให้คำพูดของเขามามาทำร้ายเราได้ ถ้าคำพูดเป็นคำพูดให้กำลังใจ คำพูดติเพื่อก่ออันนี้โอเค แต่ถ้ามาพูดแล้วไม่ได้มีประโยชน์ ไม่ได้สร้างความ ความสุขให้กับเรา ไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับเรา ต้องไม่ใส่ใจให้ได้ ต้องฝึกค่ะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นเป็นลักษณะการที่แบบเราอาจจะมีบททดสอบ มีการฝึกจิตเข้ามา ในเรื่องการทำงานกับผู้คน คือคนเราอะค่ะ บางทีทำงานกับคนเนาะ คนนะคะ คุณเข้าใจคำว่าคนไหม มนุษย์เราอะค่ะ มันมีหลากหลายคน ทั้งคนดีไม่ดี ทั้งหลากหลายอารมณ์ แม้กระทั่งเราเองอาจจะไม่ได้ดี perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนอื่นด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นคนเรามันอาจจะทำผิดพลาด หรือว่าเจออะไรที่เป็นบททดสอบจากนิสัยผู้คนที่แตกต่างกันเข้ามาได้ บางคนบอกเจอลูกน้องหลากหลายรูปแบบมากๆ เราต้องดีลกับพวกลูกน้องอะไรเงี้ย อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะ ฉะนั้นกิ่งฟ้าจะบอกเลยว่าช่วงนี้คุณอาจจะแบบมีบททดสอบ challenge เข้ามาเล็กน้อยเท่านั้น ไม่ต้องห่วงนะคะ แล้วก็ใครที่คิดไม่ดี อย่างที่กิ่งฟ้าบอกศัตรูหมู่มาร หรือคนที่คิดไม่ดี ถ้าเขาทำไม่ดีก็ได้เช่นนั้น คุณไม่ต้องไปทำอะไร ไม่ต้องไปสาปแช่ง ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น ใครทำยังไงได้แบบนั้น เช่นเดียวกับคุณนะ กิ่งฟ้าไม่เข้าข้างใคร ถ้าคุณทำไม่ดีกับใคร คุณก็ได้เช่นนั้นกลับไป แต่ถ้าใครทำไม่ดีกับคุณ หรือเรียกว่าศัตรูหมู่มาร เขาทำอะไรคุณไม่สำเร็จ ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดค่ะ ไม่ต้องห่วง แล้วก็ช่วงนี้ในเรื่องการทำงานของคุณ เดี๋ยวกิ่งฟ้าจะทำนายเรื่องเงินให้คุณอยู่แล้วนะ แบบเจาะลึกแต่เนี่ยไพ่ขึ้นเลยว่างานของคุณมาพร้อมกับของมีค่าของล้ำค่าหมายถึงว่าอะไร คุณเองอาจจะแบบว่าทำเงินได้จากการทำงานเยอะของคุณเนี่ยแหละ หรือว่าคุณเองอาจจะได้รับการชื่นชมจริงๆ แล้วก็สามารถชี้ช่องทาง หรือว่าทำให้คุณมีช่องทางเพิ่มขึ้นในเรื่องการทำงานการทำเงินนะคะ เนี่ยโอกาสดีๆกำลังเข้ามา โอกาสแบบนาทีทองกำลังเข้ามาในเรื่องการทำงาน และไพ่ขึ้นดีขึ้นกว่าเดิม ดีกว่าเดิมนะคะ ที่ผ่านมารู้สึกว่ายุ่งเหยิงมาก อีนุงตุงนางมาก ตอนนี้กำลังจะดีขึ้น ฉะนั้นงานของคุณดวงกำลังขึ้นทะยานมากๆนะคะ ฉะนั้นตั้งใจเพียรพยายามต่อไป อย่าย่อท้อนะ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเรื่องการทำงานมากๆเลยค่ะ สำหรับเรื่องการเรียนล่ะเป็นยังไงบ้าง การเรียนต้องบุกลุย อ่า ต้องอ่านหนังสือเยอะ ต้องทำความเข้าใจเยอะหรืออาจจะต้องเรียนเสริมเรียนเพิ่มนะคะ แต่บางคนอาจจะบอกว่าเรียนเป็นงานอดิเรก เรียนเพื่อต่อยอดทุกการเรียนในช่วงนี้ดีทั้งหมด แต่แค่ว่าต้องเพียรพยายาม แต่ถ้าเราบอกเรายังไม่มีเวลาเรียน ก็ยังไม่ต้อง แต่ถ้าเราแบบว่าต้องเรียนอ่ะคือบางคนอยู่ปริญญาอยู่แล้ว บางคนอาจจะแบบแค่เรียนเสริมเรียนเพิ่ม หรือเรียนเพื่อต่อยอดทางธุรกิจ เรียนเพื่อเข้าสอบทำงาน หรือปัจจัยอื่นๆบางคนอาจจะเรียนเป็นงานอดิเรกต่างๆ ช่วงนี้เนี่ยจริงๆไพ่ขึ้นดีนะ ทุกการเรียนดีมากๆ แต่แค่ว่าต้องเต็มที่หรือเพียรพยายามมากกว่าคนอื่นๆสองเท่านิดหนึ่งนะคะอ่ะแต่แล้วก็ช่วงนี้อาจจะใช้เงินไปกับเรื่องค่าเรียนเยอะนิดหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ เอาเป็นว่าการเรียนของคุณถือว่าใช้ได้นะคะ เรื่องการเงินค่ะเป็นยังไงบ้างนะคะ The Sun The Empress Two of Pentacles Knight of Cups Eight of Wands การเงินของคุณดีมาก ถือว่าใช้ได้ค่ะ หมุนเงินคล่อง แต่อาจจะใช้เงินอย่างที่กิ่งฟ้าพูดตั้งแต่ต้นเลย อาจจะแบบซ่อมนู่นซ่อมนี่ หรือว่าเสริมสวยเสริมหล่ออ่าหรือว่าอาจจะใช้เงินไปกับเอ่อไอ้นู่นพังไอ้นี่เสียเราต้องซื้อมาโปะอะไรเงี้ย <laughs> ก็เป็นได้นะคะ แต่เงินของคุณจะหมุนเงินได้เก่ง หรือบางคนถ้าโชคดีหน่อยมันแปลว่าเงินเข้ามามากกว่าหนึ่งช่องทาง แล้วก็การเงินของคุณกำลังจะดีขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมนะคะอ่าแล้วก็บางท่านอาจจะมีความอุดมสมบูรณ์ในการเงินมากขึ้นกว่าเดิม หรือบางคนอาจจะแปลว่าลืมตาอ้าปากได้ The Sun ขึ้นมาคือความรุ่งเรืองความรุ่งโรจน์ The Empress ขึ้นมาประกบกันด้วย ก็คือการเงินของคุณค่อนข้าง flow ขึ้นกว่าเดิม หรือว่าจับจ่ายใช้สอยค่อนข้างคล่องมือมากขึ้นกว่าเดิม แต่อย่าลืมนะ อย่าใช้เงินสิ้นเปลืองจนมากเกินไปนะคะ ช่วงนี้อาจจะแบบว่าเงินเข้าเงินออกเยอะเหมือนกัน แต่ก็ไม่เดือดร้อนคือเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะสำหรับเรื่องความรักคนโสดสนิทนะคะ เป็นยังไงบ้างคนโสดสนิทนะคะ อืม Ace of Wands นะคะ Eight of Swords เหมือนจะมีคนเข้ามาแต่ลึกๆแล้วอะค่ะ คือตัวเราต่างหากที่ลึกๆเราปิดกั้นตัวเอง หรือว่ายังไม่ได้สนใจที่จะมีความรักซึ่งไม่ผิดนะกิ่งฟ้าบอกบอกเสมอมันแล้วแต่เราค่ะ บางคนไปเต็มที่กับงานเงินสร้างอนาคตอยู่ความรักไว้ทีหลังรักไม่ยุ่งมุ่งแต่งานจริงๆก็มีเยอะนะคะ บางคนมีความสุขกับการเป็นโสด แต่ถามว่าจะมีคนเข้ามาไหมมีค่ะ แต่ไพ่อะมันขึ้นแล้วว่ามีเข้ามาแต่มันเหมือนมันมีอะไรบางอย่างปิดกั้นหรือระยะทางหรือว่าตัวเราเองอาจจะยังไม่อยากมีหรือว่ามันอาจจะมีบททดสอบอะไรบางอย่างเข้ามาในเรื่องความรักก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราเองแบบว่าได้เดินทางไปท่องเที่ยวไปเจอสังคมใหม่ๆเข้าเข้าสังคมอาจจะเจอคนนี้สูงมากๆนะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้ไปไหนจะเจอยากนิดหนึ่งเท่านั้นเองนะอ่าแล้วก็สำหรับคนโสดที่สถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นไหมไพ่ขึ้นว่าจะมีโอกาสชัดเจนกันมากยิ่งขึ้น ถ้าเราคุยกันมาระยะเวลาหนึ่งและแล้วก็ต่างคนต่างแบบไม่ได้หายไปไหนอะคือคุยด้วยกันตลอดอะค่ะ คุยด้วยกันทุกวันไม่ได้หายไปไหนอะค่ะ หรือว่าค่อยๆแบบเจอกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย กิ่งฟ้ามองว่ามีโอกาสพัฒนาไปในสถานะที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคนที่มีคู่หรือมีแฟนแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะช่วงนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่ามีความน้อยอกน้อยใจ หรือว่ามีความระแวงหรือว่ามีความหึงหวงเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่บ้าง ต้องระวังนิดหนึ่ง ต้องระวังให้มากนะคะ คือไพ่มันก็เลยเป็นลักษณะว่าช่วงนี้เนี่ย คือถ้าสมมติเราไม่ไว้ใจจริงๆหรือหรือเขาสงสัยเราหรือเราสงสัยเขามันก็ต้องสืบกันนะคะแต่ไพ่ไม่ได้ขึ้นอะไรที่มันเป็นบุคคลที่สามที่สี่นะแต่มันเหมือนมีความหึงหวงมีความระแวงหรือว่ามีความคิดไปเองอยู่เยอะเหมือนกันนะคะต้องระวังในเรื่องความคิดมันจะหลอกเราได้ต้องมีสติมากๆเท่านั้นเองนะคะ แต่ถ้าจะมีปัญหาทะเลาะกันมันจะเป็นปัญหาหยุมหยิมอะ <laughs> ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรร้ายแรงเพราะสุดท้ายมันเหมือนเริ่มต้นใหม่กลับมาปรับความเข้าใจใหม่ได้แล้วก็รักกันมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะคะฉะนั้นความรักของคุณถือว่าโอเคนะคะแค่ว่าอาจจะมีบททดสอบเล็กๆน้อยๆเข้ามาเท่านั้นเองสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างกิ่งฟ้ามองว่าช่วงนี้คุณช่วยกันทำมาหากินช่วยกันสร้างอนาคตไปเรื่อยๆถือว่าดีค่ะ สำหรับในเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพให้เรามาระวังเรื่องพวกกล่องเสียง หรือการพูดเสียงอะค่ะหรือว่าอาจจะเป็นพวกอาหารการกินทางเดินอาหารกรดไหลย้อน หรือว่าระวังเรื่อง ฟัน ช่องปากต่างๆร้อนในนะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของความดันต่างๆความดันโลหิตต่างๆด้วยนะคะประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรแบบน่ากลัวร้ายแรงนะคะแล้วก็สำหรับอ้ออีกหนึ่งอย่างคือเรื่องเมื่อกี้กิ่งฟ้าน่าจะพูดไปแล้วนะถ้ากิ่งฟ้าพูดซ้ำต้องขออภัยนะไพ่ไพ่ขึ้นมาชัดมากคือเรื่องทางเดินหายใจทุกชนิดโรคที่เกี่ยวกับเรื่องทางเดินหายใจไข้หวัดไข้จมูก โรคภัยไข้เจ็บตรงนี้ถ้าเรารักษาสุขภาพดีๆก็ไม่เกิดขึ้นฉะนั้น ช่วงนี้ถ้าเราไปที่สาธารณะที่มีผู้คนเยอะมากๆการใส่หน้ากากกิ่งฟ้ามองว่ามันยังเป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่นะคะอันนี้เตือนกันไว้นะ ในเรื่องของการทำบุญกิ่งฟ้าจะบอกเสมอทำบุญกับพระในบ้านพระในบ้านของกิ่งฟ้าหมายถึงอะไรพ่อแม่พ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์หรือใครก็ตามแต่ที่มีพระคุณหรือดีกับเรากิ่งฟ้าเข้าใจว่าโลกเรามีสองมุมค่ะมีทั้งคนที่มีพระคุณที่โอเคกับไม่โอเคอะเข้าใจแต่กิ่งฟ้ามีหน้าที่บอกเฉยว่าถ้าเขาดีกับเราอย่าอย่าลืมดีกับพวกเขากลับ แต่ทุกอย่างต้องทำเท่าที่เราไหวค่ะกิ่งฟ้ามองว่าถ้าเราทำโดยที่เราไม่เดือดร้อนเราไม่ได้แบบขัดใจตัวเราไม่ได้ฝืนใจตัวเราอะจงทำดีกับพวกเขาเถอะนะคะแต่ถ้าเราเจอแบบอ่าครอบครัวที่อาจจะรู้สึกไม่โอเคก็ทำเท่าที่เราไหวค่ะกิ่งฟ้ามองว่าต้องทำในสิ่งที่ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนแค่นั้นพอนะคะถัดไปทำบุญนอกบ้านการทำบุญทำบุญกับอะไรกิ่งฟ้ามองว่าทำได้ทุกรูปแบบแล้วแต่เราเลยแต่กิ่งฟ้าแค่จะดูเพิ่มเฉยๆว่าเดือนนี้ทำบุญกับอะไรแล้วดี นะคะอ่ะเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะ ไพ่เนี่ยจะบอกว่า อืม อ๋อจริงๆอะค่ะเน้นทานมังสวิรัติทุกวันพระมากกว่าวันพระจะมีสี่วันต่อเดือนทานมังสวิรัติทุกวันพระได้จะยิ่งดีนะคะหรือทานเจก็ได้แล้วแต่เรามังหรือเจแล้วแต่คนอย่างเจมันจะทานไข่ทานนมไม่ได้แต่กิ่งฟ้าจะเน้นมังคือทานไข่ทานนมได้แต่แค่เลี่ยงเนื้อสัตว์เอาแบบที่แบบ ไม่ลำบากตัวเราแล้วว่าเราว่าไม่ต้องเคร่งครัดร้อยเปอร์เซ็นต์คือหมายถึงว่าเคร่งในระดับหนึ่งแต่ไม่ใช่ว่าแบบเคร่งจนเครียดอันนู่นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้เอาพอไหวค่อยๆฝึกตัวเองนะคะทำต่อไปแบบเป็นทุกๆเดือนได้มันก็จะยิ่งดีต่อตัวคุณเองหรือว่าทำบุญใน ถ้าในกรณีแบบอยากทานเพิ่มก็คือเน้นเป็นวันเกิดของเราอย่างเช่นเราเกิดวันจันทร์ทานวันจันทร์เพิ่มเกิดวันพุธทานวันพุธเพิ่มเกิดวันศุกร์ทานวันศุกร์เพิ่มก็ได้แต่จริงๆขอให้เน้นวันพระก่อนไปไปเปิดปฏิทินเลยในแอปก็มีในแอปพลิเคชันไปพิมพ์วันพระ อ่ะจดเอาไว้เลยวันนี้วันพระฉันจะทานมังสวิรัติอ่าแต่บางคนก็มีนะทานมังทุกวันเลยทานทุกแบบสมมติทุกเช้าก็ได้คือแล้วแต่แต่ละคนมีเวไม่เหมือนกันนะคะแต่กิ่งฟ้าแนะนำให้ทานทั้งวันทุกวันพระจะดีกว่านะคะในช่วงนี้จะยิ่งดีต่อตัวคุณแล้วก็ ทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องแบบการบริจาคของ ของมือสองอย่างเช่นสมมติเสื้อผ้าที่สภาพนางฟ้าสภาพดีหรือว่าเข้าของเครื่องใช้ที่สภาพดีๆกิ่งฟ้าก็จะเอาไปให้ผู้คนที่แบบ สามารถให้ได้อะค่ะอย่างกิ่งฟ้ากิ่งฟ้าก็จะจะให้กับคนที่แบบว่าช่วยเหลืองานเราอะไรเงี้ยค่ะแล้วเป็นสภาพดีๆอยู่บางทีเราอาจจะแบบสมมติเสื้อผ้าใส่แค่ครั้งเดียวอย่างเงี้ยอ่ะให้ต่อได้เลยอะไรเงี้ย อ่าก็ต้องถามเขาก่อนนะว่าเขารับไหมอะไรเงี้ยหรือไม่งั้นไปบริจาคตามมูลนิธิก็ได้แล้วแต่เรานะจ๊ะประมาณนี้ สำหรับเรื่องการสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube เสมอเสริมพระคาถาเงินล้าน ได้นะคะแล้วก็นั่งสมาธิอย่างน้อยนะคะวันละ สามถึงสี่ นาทีอ๋อย้อนกลับไปพระคาถาเงินล้านสวดวันละ เก้าถึงสามสิบ จบต่อวันเป็นบทเสริมจะยิ่งดีต่อตัวเรานั่งสมาธิวันละ สามถึงสี่ นาทีจะดีสำหรับชาวราศีตุลมากๆใครทำคนนั้นได้นะคะก็อนุโมทนาบุญด้วยกับทุกบุญกุศลที่ทุกคนได้ทำนะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีสติทุกย่างก้าวในชีวิตอะไรที่เป็นคำเตือนให้เรามาระวังไม่ใช่เอาไปกลัวนะคะเราต้องเป็นมนุษย์เหนือดวงนะถ้าอะไรดีอยู่แล้วอย่าไปหลงระเริงกับมันเก็บเป็นกำลังใจแล้วก็หมั่นทำสิ่งที่ดีหมั่นสร้างบุญกุศลด้วยบุญกุศลจะได้หนุนดวงคุณ บุญกุศลเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆทำให้เราเองเจอสิ่งดีๆในอนาคตได้จากบุญกุศลของเราเนี่ยแหละค่ะขอให้ท่านมีความสุขมากๆนะคะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตหรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ